嗨，大家好，我是明珠，สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมีมาเมนูหมูสามชั้นตุ๋นเต้าเจี้ยวนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหมูสามชั้นนะคะ มีเต้าเจี้ยวค่ะ มีน้ำตาลปี๊บค่ะ กระเทียมสับและหัวด้วยนะคะ มีซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็รากผักชีปั่นละเอียดนะคะ มีน้ำมันงา ซอสรวนนะคะ จะมีซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ซอสปรุงเครื่องนะคะ ปรุงรสนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้เราจะใช้น้ำซุปกระดูกหมูนะคะ ที่ต้มไว้แล้วนะคะ เราจะมาใส่เครื่องเครื่องปรุงตั้งหลายลงรวมในนั้นนะคะ อันนี้จะเป็นเต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเลยนะคะ น้ำกระดูกหมูนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ ซอสสามอย่างที่รวมกันนะคะ ซอสรวมนะคะ และผักชีปั่นละเอียดนะคะ กระเทียมนะคะ กระเทียมมีทั้งหัวและสับละเอียดด้วยนะคะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็น้ำมันงาค่ะ พริกไทยนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ขอให้กันทีนี้เราไปตั้งไฟไว้ก่อนเลยค่ะ เราไปตั้งไฟไว้ก่อนนะคะ ตอนต้มเราก็หยอดซีอิ๊วดำไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวนะคะ เพื่อสีสวยนะคะ ตั้งไฟทิ้งไว้แล้วเราไปทอดหมูกันนะคะ ไปกันเลย ค่ะ เปิดไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็ทอดหมูเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราเอาขึ้นจากน้ำมันได้เลยค่ะ ก็จะทอดประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเหลือมากนะคะ จะไปตกอีกทีนึงนะคะ ไว้สะเด็ดน้ำมันไว้ก่อน โอเคค่ะ ทีนี้เราจะเอาหมูใส่ในน้ำตุ๋นเลยนะคะ ทีนี้ใส่ใส่ไว้ก่อนนะคะใส่ไปในน้ำนะคะ แล้วก็ ค่ะทีนี้เราก็ปิดฝาตุ๋นไฟอ่อนๆไว้ก่อนนะคะประมาณสามสิบนาทีนะคะมาเช็คดูว่าได้หรือยังนะคะ จะลองเอาตะเกียบให้ดูนะคะค่ะทีนี้ก็ได้แล้วนะคะได้ประมาณนี้นะคะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราตุ๋นประมาณสามสิบนาทีแล้วนะคะได้เวลาแล้วค่ะ ค่ะทีนี้จะเอาหมูไปหั่นนะคะ หมูไปหั่นใส่จานเลยค่ะ ค่ะถ้าต้มป่วยแล้วเอ่อเปื่อยแล้วกระดูกมันจะร่อนง่ายนะคะแค่ดึงเบาๆก็ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวใส่ใส่จานเลยค่ะ ค่ะทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหมูสามชั้นตุ๋นเต้าเจี้ยวของเราค่ะหน้าตาน่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะใครที่สนใจก็ลองทำดูที่บ้านได้นะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะอร่อยมากๆนะคะจะกินกับน้ำจิ้มน้ำส้มเอ่อ น้ำ น้ำส้มพริกพริกน้ำส้มค่ะหรือว่าจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ค่ะที่ออกรสเปรี้ยวนะคะ นะคะจะอร่อยมากๆนะคะถ้าถ้าทำน่าทำแบบนี้เลยค่ะนี่นะคะ แบบน้ำตาลมันจะเป็นยังไง อืม อร่อยมากๆเลยนะ นุ่มได้พอดีน้ำจิ้มก็อร่อยค่ะ เปรี้ยวๆนิดหน่อย ค่ะใครชื่นชอบอาหารจีนก็ติดตามช่องของเราไว้นะคะเราจะมีเมนูใหม่ๆมาเยอะๆเลยนะคะวันนี้ก็ จบคลิปนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะเจเจบ๊ายบาย บาย